ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เสียงหัวเราะในกระจก ทุกคนเคยได้ยินไหมว่า กระจกตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองนานเกินไป เพราะมันอาจสะท้อนบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเรา เมย์พนักงานออฟฟิศสาวต้องทำงานจนดึก กลับถึงห้องตอนเกือบตี 1 เธอล้างหน้าแปรงฟันตามปกติ แล้วหยุดมองตัวเองในกระจกห้องน้ำ ในแสงไฟสีขาวซีด เธอเห็นตัวเองยิ้มจางๆ แต่พอเธอหันไปหยิบผ้าขนหนู แล้วหันกลับมาอีกที ภาพในกระจกยังคงยิ้มอยู่ ทั้งที่ใบหน้าของเธอไม่ได้ยิ้มแล้ว เมย์ยืนอึ้ง ใจเต้นแรง เธอพยายามขยับมือขึ้น แต่ภาพสะท้อนกลับช้ากว่าปกติเล็กน้อย แล้วทันใดนั้น ภาพในกระจกหัวเราะออกมา <laughs> เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากในกระจก ไม่ใช่เสียงของเธอแน่นอน มันต่ำกว่า ช้า และเต็มไปด้วยความเย็นชา เมย์ถอยหลัง มือสั่น เธอรีบปิดไฟห้องน้ำ แต่ในความมืดกลับเห็นรอยยิ้มลอยอยู่กลางกระจก แสงไฟจากโทรศัพท์ที่เธอเปิดขึ้น ส่องให้เห็นเงาใบหน้าซีดขาวกำลังโน้มออกมาจากกระจก ช้าๆ เมย์กรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งออกจากห้อง และตั้งแต่นั้นมา เธอไม่กล้าส่องกระจกตอนกลางคืนอีกเลย เจ้าของหอพักเล่าว่า ห้องของเมย์เคยมีหญิงสาวอีกคนอยู่มาก่อน เธอเสียชีวิตในห้องน้ำขณะส่องกระจกแล้วหัวเราะอยู่คนเดียว ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ